น้องเต้
สวัสดีค่ะพี่ภาวะคพม วันนี้
เออเป็นลูกเป็นลูกคู่ให้หน่อยนะวันนี้นะเป็นลูกคู่ให้หน่อย
เรียนเชิญค่ะ ได้เลย เพราะว่าคุยกันมาพักหนึ่งกับพี่เขาแล้วนะคะรู้สึกว่า
เออ เออ
ธรรมของพี่สูง้มากเลย
ได
น้องตี้ก็อยากจะเรียนเชิญพี่เขามาแบ่งปันธรรมนะคะ
อืม ก็ ก็ทำทั้งหลายที่ได้ได้ศึกษาร่ำเรียนมาก็จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคือหลวงพ่อฤาษี หลวงพ่อฤาษีลิงดำอ่ะเป็นอะไรที่มัน เอ่อก่อนที่จะมาปฏิบัติอย่างยิ่งยวดเนี่ยก็เอ่อระลึกถึงองค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำก็เกิดความประทับใจมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติ ก็เลยปฏิบัติก็เริ่มตั้งแต่ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าหรือถ้าจำไม่ผิดนะ ตอนนั้นน่ะ มีผู้ที่ก็เขามาสอนลูกศิษย์ของหลวงพ่อฤาษีท่านมาสอนมโนมยิทธิ ก็เลยอยากจะฝึกศึกษามโนมยิทธิก็เลยเข้าไปฝึกกับเขา ก็กว่าจะได้ก็เจ็ดวัน เจ็ดวันเต็มหลวงพ่อฤาษีท่าน พอครบเจ็ดพอเจ็ดวันพอได้แล้วก็เอาประสบการณ์นั้นมาปฏิบัติจนกระทั่งว่าเจ็ดเดือน ประมาณเจ็ดเดือน ก็คล่องแคล่วตอนนั้นคล่องแคล่วมาก แล้วก็ทีหลังก็ พอมาปฏิบัติช่วงช่วงแรกที่ปฏิบัติเลยนะแบบปฏิบัติแบบอุกฤษแบบยิ่งยวดเลย คือปฏิบัติแบบ อ่า เป็นไงแบบเป็นกายเป็นตายเป็นตายแบบเป็นไงเป็นกันคือวางตายเลยคือวางตายเลยทีเดียวตอนนั้นนะเอาจริงเลย ยังไงไม่สนใจใครทั้งนั้นแหละภรรยาก็ไม่สนแล้วตอนนั้นนะแต่ไม่สนใจเลยหันหลังอย่างเดียวหันหลังอย่างเดียว
อืม
ไม่สนใจอะไรเลย เออก็สงสารเขานะบางทีนะ เสร็จแล้วก็ปฏิบัติประมาณเจ็ดวันก็มีสิ่งบอกเหตุเกิดขึ้น สิ่งบอกเหตุอันนั้นขณะที่ นั่งสมาธิแล้วแล้วมัน <coughs> มานอนมานอนตอนนั้นยังไม่หลับ ยังไม่หลับปรากฏว่าเห็นแสง แสงสว่างเหมือน อ่าเหมือนดวงไอเหมือนดวงแก้วอ่ะดวงแก้วที่เป็นสีประกายพฤกษ์นะ ลอยมาลอยเด่นมาแล้วก็ดวงหนึ่งเป็นดวงใหญ่เหมือนดวงจันทร์ เห็นแต่ดวงแก้วที่เห็นสีประกายพฤกษ์เนี่ยจะมีแสงสว่างมากแล้วก็ ลอยลอยไปเรื่อยๆจนกระทั่งหายไปลับหายไปแล้วตกกลางคืนได้นิมิตไปว่านิมิตนิมิตฝันไปว่า อ่าได้มีตัวเขาเรียกนะเขาเรียกว่าขออนุญาตพูดนะฮะตัวเขาเรียกว่าตัวเหี้ย ตัวเหี้ยตัวใหญ่มากตัวโอ้โหขนาดเหมือนจระเข้หรือมันใหญ่เหมือนขนาดจระเข้ได้ ขึ้นมาบนเตียงในฝันบนเตียงก็รู้สึกกลัว ก็กลัวก็มันมันหนีไปไหนไม่ได้หลังพิงฝาก็ตัดสินใจสู้ ก็มือมือขวาไปกดที่โคนหาง มือซ้ายไปจับที่หัว พอจับที่หัวก็ตัดสินใจบิดบิดที่หัวมือซ้ายบิดที่หัวพอบิดที่หัวปรากฏว่า คอขาดเลยคอขาดหัวติดมือมาเลย ก็บอกเอ๊ะทำไมมันมันมันคอขาดแล้วมันบิดคอหลุดง่ายเหลือเกินมันได้ตัวก็ใหญ่นะแรงก็เยอะทำไมมันหักขาดง่ายอย่างนี้ก็พอดีตื่นมา ก็พอตื่นมาก็รู้ว่า ไอ้ตัวเหี้ยนั้นตัวนั้นก็คือตัวกิเลสที่เราจะต้องเดินไปไปฆ่ามันให้ได้ต้องฆ่ากิเลสในใจเราให้ได้ก็มีกำลังใจ เป็นการกำลังใจว่าถ้าเราปฏิบัติอย่างจริงใจเราต้องสำเร็จมรรคผลแน่การระลึกถึงว่านึกถึงหลวงพ่อฤาษีแล้วก็เราจะต้องเข้านิพพานให้ได้ในชาตินี้ ก็ปฏิบัติอย่างยิ่งยวดเรื่อยมาล้มลุกคลุกคลานมาตลอด จนกระทั่ง ข้าราชการด้วยกันนะเขาบอกว่า แย่แล้วนะชาแย่แล้วนะหน้าตาดูไม่ได้แล้ว บอกหน้าตานั่นไปหมดแล้วนะตอนเนี้ย คือปฏิบัติอย่างยิ่งยวดหามรุ่งหามค่ำตอนนั้นนะนะปฏิบัติ ก็เลยบอกว่าเราก็นึกในใจว่าเออ เราก็รู้นะว่าเราเราตึงไป เดี๋ยวสักวันนี้ก็คงจะหย่อนเองแหละ พอได้สักประมาณเดือนนึงก็ถอยหลังมาดูตัวเองก็เห็นความเป็นกลาง เมื่อเห็นความเป็นความเป็นกลางตรงนั้นก็จับความเป็นกลางตรงนั้นเรื่อยมาก็ปฏิบัติฟังคำสอนของหลวงพ่อฤาษีมาตลอด ในการที่ปฏิบัติตลอดเลย แล้วพอนี้พอปฏิบัติเริ่มรู้ตรงนี้กรรมเริ่มจะเข้ามาแล้ว กรรมตรงนี้คือ ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นกรรมที่ไปทำอะไรใครที่ไหนยังไงก็ไม่รู้ มันเริ่มจะปวดหัวอย่างอย่างหนัก ปวดหัวอย่างหนักหน่วงเลยปวดหัวทั้งกลางวันกลางคืนปวดตลอด อาทิตย์หนึ่งมีเวลาสัก ไม่กี่ชั่วโมงอะที่หายปวดหัวตรงนั้นปวดหัว ปวดหัวมาเป็นสิบสิบปีปวดหัวแบบนั้นมาเป็นสิบสิบปีจนกระทั่งว่าการอาการปวดหัวเนี่ยกลายเป็นเพื่อนกัน ถ้าหากถ้าไม่ได้ปฏิบัตินั่งสมาธิไม่มีสมาธิหรือปฏิบัติเนี่ย อาจจะบ้าได้ เพราะว่าสติสติสัมปชัญญะในการบำเพ็ญปฏิบัติ เดินทางธรรมที่ทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนเนี่ย ทำให้มีสติมาก สติตรงนี้ช่วยสอน สอนทำให้เรารู้ว่ากายเรานี้มันไม่ใช่เราของเราแน่ เออเราเราห้ามมันไม่ได้เรื่องปวดหัวมันจะปวดตลอด ก็เลยว่าเหมือนเพื่อนกันวันไหนถ้าวันมันมันหายไปไม่ปวดก็นึกถึงมันว่าเออวันนี้มันหายไปไหนเนาะ มันหายไปไหนของมันนะ วันนี้นะคิดถึงมัน คิดถึงมันเหมือนเพื่อนแต่กลายเป็นว่าอาการปวดหัวเป็นการเราถามว่าทุกข์ไหมมันก็ทุกข์แต่ว่าเหมือนเพื่อนกันละ คือคือ ทนได้มันเป็นเป็นชินอะเหมือนความเคยชิน พอปฏิบัติปฏิบัติมาเรื่อยๆจนกระทั่ง จนกระทั่ง เอ่อเป็นสิบปีเป็นสิบสิบปีกว่าจะหายกว่าอายุนี้จะหายจนกระทั่ง อ่ารับราชการอยู่ปรากฏว่าเมื่อปีพศสองพัน ห้าร้อย ห้าสิบสาม ลาออกจากราชการเลย มาปฏิบัติ บอกขอปฏิบัติไม่ไม่ไม่อยู่ละขอปฏิบัติเขาห้ามกันนะเขาห้ามกันทั้งจังหวัดเขาห้ามกัน เขาห้ามกันเขาบอกอย่าลาออกเลยอยู่ก็ดีแล้วพี่จะลาออกทำไมบอกฉันไม่อยู่ละฉันจะไปละฉันนะตอนนี้เอาในร้อยในพันมาให้ฉันก็ไม่เอาแล้วฉันไม่สนใจแล้ว ฉันจะไปนิพพานฉันจะต้องปฏิบัติเพื่อถึงมรรคผลนิพพานให้ได้ ก็ลาออกตัดสินใจลาออก พอลาออกแล้วพอมานั่งสมาธิปฏิบัติธรรมอย่างยิ่งยวดและใช้วิธีเบิกบุญ เบิกบุญของเราเนี่ยวิธีการเบิกบุญของเราเนี่ยคือเบิกบุญของเรา เพื่อถวายเป็นพุทธ เบิกบุญของเรามาแล้วถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้กับเทพเทวาให้เจ้ากรรมนายเวร ให้กับบิดามารดาหรือบิดาที่ล่วงลับไปแล้วและก็ญาติพี่น้องหรือว่ามารดาที่มีชีวิตอยู่เนี่ย เราก็ เบิกให้เขาเบิกให้เขาทุกวันทุกวันแล้วก็ให้สามสิบเอ็ดภพภูมิให้ตลอดให้มาตลอดเลยคือว่า ทำอย่างนี้มาตลอดจนกระทั่ง อาการปวดหัวเนี่ยเริ่มคลายตัวเริ่มคลายไปคลายไป ตอนนี้ก่อนที่ว่าปวดหัวจะคลายไปเนี่ยเคยไปหาแพทย์หาหมอบอกว่าเอ๊ะ มันเป็นอะไรเนาะ ทำไมถึงปวดหัวปรากฏว่าไปตรวจไปตรวจไปหาแพทย์ตรวจ หมอบอกว่า ไม่เป็นอะไรปกติสมองปกติทุกอย่าง ก็รู้เลยว่าเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรเล่นเอาแล้วล่ะเราก็ต้องขออโหสิกรรมกันแล้วนะตอนนี้ก็ต้องสู้กันต่อไปก็อโหสิกรรมให้เขา ก็ได้การเบิกบุญอุทิศให้เขาทุกวัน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 ขออโหสิกรรมให้เขาทุกวัน จนกระทั่งอาการปวดหัวเนี่ยคลายตัวลง แล้วก็เริ่มจะคลายเริ่มจะหายไป ต่อมาเมื่อปีพศสองพัน ห้าร้อยห้าสิบห้าหลังจากลาออกมาแล้วได้สามปีสองปีหรือสามสามปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็ปรากฏว่ากลางคืนนั้นน่ะ ได้ได้นิมิตฝันไปว่า พุทธองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จมา เสด็จมา เป็นองค์พระพุทธรูปเป็นแสงฉัพพรรณรังสีมาก่อนแล้วก็พระองค์ก็มาเป็นรูปองค์อาองค์พระเป็นพระพุทธรูปพระองค์ท่านยิ้มยิ้มเป็นยิ้มที่เมตตาหาที่สุดไม่ได้ ไม่มีรอยยิ้มอะไรที่เมตตาขนาดนั้น ก็เลยโผล่เข้าไปกอด แล้วไปกอดว่า ผมรักพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ท่านตรัสว่า เธออายุเท่าไหร่แล้วจำอายุไม่ได้ จำคือคือไอ้ความดีใจไม่ใช่จำไม่ได้แต่อารามดีใจตอนนั้นน่ะตะกุกตะกักว่าอายุห้าสิบเท่าไหร่ห้าสิบห้าสิบห้าสิบอะไรนะแล้วพระองค์ท่านก็หายไป พอรุ่งเช้ามีกลุ่มในเพื่อนญาติธรรมโทรมาบอกว่า ไปอินเดียไหม บอกไปอินเดียไปที่สังเวชนียสถานสี่ตำบลไปไหมก็บอกว่าโอ้ปัจจัยไม่ค่อยมีนะ คนในพระองค์ไม่ได้ไป บอกไม่เป็นไรพี่ ผมจัดการให้ทั้งหมดเลยค่าเครื่องบินค่ากินค่าอยู่อะไรไปพี่ไม่ต้องออกเลยเพียงว่าเอาติดตัวไปบ้างเล็กน้อยเพื่อไปทำบุญเท่านั้นพอก็เลยได้ไป ก็เลยได้ไปอินเดีย ได้อธิษฐานจิตที่ต้นโพต้นศรีมหาโพธิ์อธิษฐานจิตทุกที่ที่ไปอ่ะสังเวชนียสถานสี่ตำบลว่า ขอชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ขออาราธนาพลังแห่งพุทธบารมีแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ที่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ก่อนเลยว่าขอชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ขอให้ลูกได้ได้ได้สำเร็จมรรคผลนิพพานในชาตินี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ก็ตลอดเลยแล้วก็ไปที่แม่น้ำริมแม่น้ำคงคาไปคุกไปทั้งหมดสี่สิบกว่าชีวิต ปรากฏว่าเขาเขามัวแต่ส่องกล้องคอยโน่นดูนี่ถ่ายรูปกันเขาก็ไม่รู้ว่าเราทำอะไร ก็ไปนั่งคุกเข่าที่ริมริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลา ก็บอกว่าข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า ลูกลูกชื่อนี้นามสกุลนี้ดอตอณชารวบรวม ขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอพุทธบารมีแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอพระองค์ได้ทรงโปรดพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ ดลบันดาลให้ข้าพุทธเจ้านี้ทรงได้บรรลุพระอรหัตผลเป็นพระอรหันต์ เข้าถึงพระนิพพานในชาตินี้ด้วยเถิดพระเจ้าข้าขอชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า ก็อธิษฐานแล้วอธิษฐานเล่าอยู่อย่างนั้น แล้วก็ไปที่ ที่เขาคิชกูฏก็อธิษฐานแบบเดียวกันอีกแล้วไปที่ กุสินาราหรือที่จะกุสินารา ไปที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานถ้าจะไม่ผิดคงจะเป็นกุสินารานะน้องตี้นะ เออนั่นแหละ
จ้า
ก็ที่กุสินาราก็อธิษฐานที่พระพุทธเจ้าที่ พุทธเจ้าดับขันธ์ปรินิพพานตรงนั้นน่ะ ก็ไป ไปอธิษฐานที่นั่นอีกทุกที่ที่ไปจะอธิษฐานหมดทุกที่แต่มันเป็นเรื่องที่แปลกอย่างนึงว่าไปทุกที่ทำไม ทำไมไปถึงก็ตั้งจิตดูว่าทำไมเราเหมือนเคยมาอยู่อยู่ณที่แห่งนี้มาอยู่ที่นี่ทุกที่ที่ไปในประเทศอินเดียทำไมเรา เออเราเคยเหมือนเคยว่ามาเกิดที่นี่มาอยู่ที่นี่ สภาวะสิ่งแวดล้อมบรรยากาศอะไรต่างๆจากจากเหมือนกับว่าเราเคยอยู่นะเคยแต่งตัวแบบนี้เคย แต่งตัวเคยมาวิ่งเล่นหรือว่าเคยมาอยู่แถวๆนี้ทุกครั้งทุกที่ที่ไปเคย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 เห็นหมด อันนี้ก็นึกไม่ได้ว่ามัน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 เป็นเพราะอะไร ก็ พอเสร็จแล้ว ก็กลับไปที่ กลับไปที่ ที่พุทธคยาที่ต้นศรีมหาโพธิ์ที่พุทธเจ้าทรงตรัสรู้ไปอีกแล้วอธิษฐานอีกแล้วคืนนั้นไม่นอนเลยไม่นอนจะสวดอาจจะนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมที่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์นั้นไม่นอนทั้งคืนจะไม่นอนเลยจะไม่หลับไม่นอน แล้วก็ปฏิบัติ แล้วก็ปฏิบัติแต่ก็ได้ ได้มา เออด้วยว่ามันไม่มีอะไรจริงๆเนาะ เออมันอะไรก็มายึดถืออะไรไม่ได้เลยเนาะ มันเห็นมันจะเห็นทุกครั้ง แล้วก็กลับ เมื่อกลับไปแล้วสภาวะตรงนั้นเป็นกำลังทำให้ให้ ในการปฏิบัติบำเพ็ญเนี่ยยิ่งยวดนั่นยิ่งขึ้น จนกระทั่งปฏิบัติไป จนกระทั่ง อ่าบอกว่าเอ๊ะการเป็นพระอริยบุคคลเนี้ย เราจะทำอย่างไร ก็ อธิษฐานจิต พออธิษฐานจิตก็ไม่กี่วันก็ไปได้ คำสอนของหลวงพ่อที่สังโยชน์สิบ สังโยชน์สิบประการ สังโยชน์สิบประการเนี่ยแล้วก็บอกว่าถ้า ตัด บอกว่าสังโยชน์แปลว่าเหมือนเครื่องเป็นกิเลสเป็นเครื่องร้อยละ เมื่อสังโยชน์ทุกข้อเนี่ย ถ้าปฏิบัติจนละได้สักสิบข้อจะสำเร็จมรรคผลเป็นพระอรหันต์ ก็พอได้ตรงนี้ก็ศึกษาศึกษาตั้งแต่ข้อหนึ่งยันข้อสิบตั้งแต่สักอากะสักอา สักกายทิฏฐินะกายนะสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสต่อไปเรื่อย นะกามฉันทะปฏิฆะรูปฌานอรูปฌานมานะอุทธัจจะอารมอาอุทธัจจะและอวิชชา อาศึกษาว่าแต่ละข้อความหมายของแต่ละข้อเป็นเช่นไร แล้วก็ศึกษาแล้วก็ปฏิบัติตามนั้นก็เริ่มแรกในการรักษาศีลให้ชัดเจนคือการรักษาศีลนะรักษามาก่อนแล้วอะไรต่างๆการระลึกถึงพระนิพพานมีมาก่อนแล้วแต่ว่าบางทีเรายังปรับ อานั่นตัวเองไม่ได้ว่ามันจับต้นชนปลายไม่ถูกฟังแต่ทำทำทำรู้แล้วเข้าใจทำแล้วแต่ว่าเราจะเป็นพระอริยเจ้าได้ยังไงท่านี้ก็ต้องมาดูสังโยชน์สิบประการ พออ่าแล้วก็มาดูศีลให้ชัดเจนขึ้นเมื่อศีลชัดเจนขึ้น เมื่อศีลชัดเจนขึ้นทุกข้อดูแล้วว่าทุกข้อไม่ขาด นะรู้ว่าเราจะต้องตายแน่ คำว่าสักกายทิฏฐิเนี่ยแปลว่า อ่าอ่า ร่างกายเนี่ยจริงๆมันว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราแต่ใจตอนนั้นนะขณะนั้นนะจิตเรายังไม่เข้มแข็งพอที่จะละ ตัดขันธ์ห้าได้อย่าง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 ขาดให้ขาดได้เพราะว่าสมาธิอยู่ในขั้นแบบขั้นอุปจารสมาธิปกติธรรมดาขั้นต่ำๆก็ยังตัดระดับสูงไม่ได้ ก็เลยปฏิบัติปฏิบัติไปแล้วก็ไม่สงสัยในคำสอนของพระพุทธเจ้าหมายความว่าวิจิกิจฉาเนี่ยไม่สงสัยในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นที่พึ่งอันเกษมสูงสุดมีพระธรรมเป็นที่พึ่งอันเกษมสูงสุดมีพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลายเป็นที่เป็นที่พึ่งอันเกษมสูงสุดตรงนั้นแน่นอนเลย เสร็จแล้วมาที่มาที่ศีล พอมาที่ศีลแล้วปรากฏว่ารักษาศีลก็ทั้งว่าศีลห้าข้อเนี่ยสมบูรณ์บริสุทธิ์บริสุทธิ์แน่นอนแล้ว ก็ไปดูที่ อ่า อ่า อุปานุอุปาอุปสมานุสติกรรมฐานคือการระลึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ตรงนี้การระลึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์เนี่ย คือระลึกมาตั้งแต่ต้นแล้วตั้งแต่เริ่มปฏิบัติแล้ว ตอนนี้มาถึงตอนนี้ปุ๊บพอจับได้ตรงนี้ปุ๊บก็รู้แล้วว่าไอ้ตรงเนี้ยนะเราโอเคแล้วนะเราอยู่ตรงนี้แต่ถามว่าตัวเองถึงไหนตอนนั้นไม่ไม่รู้ว่าตัวเองถึงไหนแต่เขาในเขาบอกไว้แล้วหลวงพ่อได้บอกไว้แล้วว่าถ้าละสังโยชน์สามประการได้จะเป็นพระโสดาบัน ถ้าละได้ ห้าข้อจะเป็นพระอนาคามีถ้าละได้สิบข้ออีกห้าข้อสุดท้ายจะเป็นพระอรหันต์ ก็ไม่พยากรณ์ตัวเองละก็เดินเข้าไปจับที่โน่นเลยไปจับที่ ข้อที่ห้าได้ข้อที่สี่ ข้อที่สี่คือกามฉันทะกามฉันทะเนี่ยเป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสมาก ปฏิบัติมาเป็นสิบปีการละกามเนี่ยมันก็ละไม่ได้ทักทีมันทำไมเป็นเป็นอะไรที่ยากมากยากยากจริงๆด้วยมันทุกข์ทรมานมากไอ้เรื่องกามนี่ทุกข์มากทุกข์ทรมานมาก ใจมันไม่อยากแต่กายมันจะมีอ่ากายมันอยากใจไม่อยากแต่กายมันอยากแล้วทำยังไงให้ละได้ทั้งกายและใจ ก็ปฏิบัติไปเรื่อยเพราะใจมันอยากจะละมันก็ละไม่ได้เพราะใจมันบอกว่าเออ เอาปล่อยวางเพราะใจปล่อยวางปุ๊บมันละทันทีพอละปุ๊บตอนนี้ตอนนั้นสมาธิสูงขึ้นสมาธิสูงขึ้นจิตเข้มแข็ง จิตเข้มแข็งจนกระละจนกระทั่งว่า กามฉันทะไม่อยู่ในกายและไม่อยู่ในใจ พอแล้วก็ไม่ประมาทก็ดูต่อไปดูต่อไปเรื่อยๆว่า ถ้าถ้าหากว่าหลวงพ่อบอกว่าถ้าหากเป็นฌานโลกีประเดี๋ยวมันก็โผล่ เออมันก็โผล่โผล่โผล่อยู่เหมือนกันพอเสร็จแล้วอยู่มาได้สัก ร่วมร่วมเกือบเกือบ เอ่อสามปีได้มั้งนะ กามเริ่ม หมดละ ไม่มีละ กายนี่ไม่มีไม่มีความอยาก กายนี่ไม่คิดไม่มีไม่ใช่ไม่คิดไม่มีความอยากใจก็ไม่ใจก็ไม่คิดละใจนี่หมดไปเลยเมื่อก่อนเนี่ยกายจะเคยจะคิดว่าเออคนนั้นสวยอันนี้ดีนะคนนั้นสวยนะคนนี้ดีนะเออแต่ว่าพอละได้ปุ๊บเนี่ยสภาวะของจิตเนี่ยมันเปลี่ยนทันทีเปลี่ยนว่าถามว่าสวยไหมสวยอยากได้ไหมไม่เอา เพราะว่าใจมันไม่เอาแล้วใจไม่ไม่มุ่งหวังในสิ่งเหล่านั้นแล้วมันหมดแล้วเห็นสภาวะตรงนั้นเหมือนของสกปรกโสโครกโดยใช้ โดยใช้เครื่องมือในการละกามตรงนี้คืออสุภกรรมฐาน อสุภกรรมฐานอสุภะสิบอย่างเนี่ยเอามาตัวเป็นตัวเครื่องละดูให้จิตเป็นฌานเมื่อจิตเป็นฌานแล้วจะเกิดอาฌานแล้วเพราะจิตเป็นฌานเนี่ยมันจะเกิดนิพพิทาญาณคือความเบื่อหน่ายในกาม เมื่อความเบื่อหน่ายในกามเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยความเบื่อหน่ายในกามขึ้นมันจะเห็นน่ะอ่าอ่ามันจะเห็นว่าทั้งตัวเนี่ยคนเนี้ย นะสวยก็จริงแต่ว่ามีแต่สิ่งสกปรกโสโครกเท่านั้นเลยทั้งเนื้อทั้งตัวครับไม่ว่าภายในหรือภายนอก มีแต่สิ่งสกปรกเอ่อสกปรกโสโครก เห็นกายเนี่ยเห็นกายเป็นสิ่งสกปรกโสโครกเห็นหมดเห็นสิ่งเน่าเปื่อยเห็นของความสกปรกโสโครกในในร่างกายมีแต่ น้ำเลือดน้ำหนอง ผมขนเล็บฟันหนังเส้นเอ็นกระดูกน้ำเลือดน้ำหนองอ่าอาหารเก่าอาหารใหม่ที่เยี่ยวเอาพูดกันตรงๆเลยนะวะเราแต่แสดงธรรม เอ่อขี้ทั้งขี้ทั้งเยี่ยวเนี่ยมันเป็นของสกปรกเวลาไปนั่งในส้วม ก่อนที่จะนั่งในส้วมอ่ะมันอยู่ในกายเราเรารับได้แต่พอนั่งนั่งปล่อยมันออกมาแล้วเรารับไม่ได้แล้วก็มาพิจารณาว่าอ๋อจริงๆแล้วกายเรามันสกปรกจริงเนาะเออสกปรกโสโครกจริงเนาะ เออมีแต่สิ่งเน่าเหม็นทั้งนั้นในกายเราพอเห็นตรงนั้นจนชินจนกระทั่งเกิดความเคยชินจิตเป็นฌาน อ่ามันจะค่อยๆละความนิพพิทาญาณจะหายไปมันจะละเป็นเรื่องปกติ เห็นอะไรก็เป็นปกติหมดเลยมันจะเป็นปกติ เมื่อปกติตรงนี้แล้วกามไม่เกิดทั้งกายและใจหยุดนิ่งไปไม่เกิดเมื่อไม่เกิดแล้ว อ่ายัง ยังไม่บรรลุเป็นอ่าทั้งขั้นอนาคามียังมันยังไม่เต็มก็เลยเข้าไปดู อ่า อ่า ปฏิฆะปฏิฆะคือความพอใจพอใจความโกรธนี่แหละความโกรธความไม่พอใจทั้งหลายแหล่นั้นเกิดเพราะว่าครอบครัวเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำเป็นอ่าเขาสอนเราได้อย่างดีนะ ในครอบครัวเนี่ยถ้าถ้าละถ้าละที่ว่าคือว่าคนในครอบครัวเนี่ยมันเหมือนลิ้นกับฟัน มีอะไรก็บ่นกันบ้างอะไรกันบ้างถ้าจิตเรายังเกิดความไม่พอใจ อะไรอยู่แสดงว่าเรายังละไม่ได้ จะเข้าเราก็ต้องปล่อยวางจิตวางเป็นอุเบกขาฟังเมื่อเขาพูดอะไรนั่นออกไปเป็นสิ่งที่ว่าน่าพอใจหรือไม่น่าพอใจหรือไม่พอใจอะไรก็แล้วแต่ เราจะเราจะต้องวางเป็นอุเบกขาแล้ววางเฉยนะจิตก็พยายามศึกษาและปรับปรุงตรงนั้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งจิตวางเฉยกับสิ่งเหล่านี้ อยากจะพูด